ผู้อาวุโสเจ้ากังช้าๆนะขอรับ <laughs> ข้าไม่รู้ว่าทำไมกลิ่นยาในห้องใต้ดินนี้ทำให้ข้ารู้สึกดีแต่กลับมีบางอย่างที่รู้สึกไม่ถูกต้องเป็นไปได้ไหมว่าที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ที่นิกายปีศาจฝึกฝนชายชุดดำพวกนั้นจริงๆข้าได้ยินจากศิษย์ที่ไปสอบถามเกี่ยวกับเขาที่ว่าเจ้าของลานชิวซุยแห่งนี้เป็นนักธุรกิจชื่อดงคัง เขาค่อนข้างร่ำรวยและภูมิหลังของเขาก็ไม่ธรรมดาแต่เขากลับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกนิกายปีศาจเลย บางทีอาจมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่อีกที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้ตายเถอะแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีตผู้นำนิกายชิงหยางจะไปลงที่นิกายปีศาจโดยตรงเลยครั้งนี้เขาทำให้ฉันต้องใช้สมองจริงๆมันน่าทึ่งมาก นายรู้วิธีจะสุภาพบ้างไหม ดงคังชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆมากดงคังดงคัง ในเมื่อเรารู้จักเขาแล้วทำไมเราไม่ไปหาเขาและหาคำตอบล่ะ จริงด้วย โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งในเมืองฉางผิง โฮสวันนั้นที่นายกับเจียนเหอเหนียนอยู่ในป่าหลังจากต่อสู้เสร็จแผนการที่เขาเสนอนั้นจะได้ผลจริงๆหรอแม้ว่าฉันจะมองยังไงฉันคิดว่ามันอุกอาจเกินไปที่คนแก่พวกนั้นและชิงหยางจะเชื่อมัน เป็นเพราะมันแปลกเกินไปจนพวกเขาเชื่อได้ง่ายๆเลยล่ะนี่ก็ถือเป็นความรู้สึกแห่งความมืดภายใต้แสงไฟอีกแบบหนึ่ง เมื่อเขามาถึงคืนนี้เราจะคุยเกี่ยวกับรายละเอียดอีกครั้งมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยฉันไม่เข้าใจพวกนายเลยจริงๆศิลปะการต่อสู้ของโม่จือหยางนั้นแข็งแกร่งมากดังนั้นจึงไม่ง่ายเลยที่จะเข้าใกล้เขาเกินไปแต่ตราบใดที่ข้าสามารถหาหลักฐานว่าเขาสมคบคิดกับนิกายปีศาจได้ข้าก็จะโค่นเขาได้อย่างแน่นอน การพบกันเป็นการส่วนตัวตอนกลางดึกเป็นเรื่องสำคัญอย่างแน่นอนข้าจะสั่งให้คนปิดโรงเตี๊ยมแห่งนี้ซะคราวนี้ข้าต้องหาคำตอบว่าโม่จือหยานคือสายลับ สุนัขตัวนี้แต่งตัวหล่อมากเลย เฮ้ยมาเช็ดน้ำลายของนายก่อน พี่ชายทำไมท่านมาช้ามากข้าหิวมากเลย จริงๆแล้วข้าไม่ได้มาช้านะแต่พอข้ามาถึงข้าก็เห็นฉิงหงแอบดูเจ้าอยู่ดังนั้นข้าจึงมาช้าไปหน่อย ว้าว ฮึมข้ารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเขาเมื่อตอนกลางวันและดวงตาของเขามองมาที่รองเท้าของข้าตลอดเลยข้าคิดว่าเขารู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราแล้ว แล้วทำไมหยางหยางถึงไม่กังวลเลยหากเขาไปบอกผู้นำนิกายชิงหยางแผนของเราจะถูกเปิดเผยเอาได้นะ ข้าคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว ท่านยังไม่รู้แต่ข้าไปหาผู้อาวุโสชิงหยางล่วงหน้าและบอกแผนของท่านครึ่งหนึ่งให้เขาฟังแล้ว ด้วยวิธีนี้ชิงหงจะถูกกล่าวหาว่าสอบแนมผู้นำพันธมิตรและมีเจตนาไม่ดีก็เท่านั้น โอ้หยางหยางเข้าใจหลักการของการตัดสินใจก่อนดำเนินการจริงๆ คำเตือน ฮอตโปรดใส่ใจกับบุคลิกดอกบัวขาวอันไร้เดียงสาของนายด้วย เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่มันขึ้นอยู่กับฉัน พี่ชายข้าฉลาดหรือไม่ชมข้าสิ ข้าขอชมเชยเจ้าหยางหยางเจ้าฉลาดที่สุด มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยแค่ทำตัวเหมือนเด็กเอาแต่ใจและหันเหความสนใจของเขาทุกอย่างก็จะสำเร็จแล้วอะไรนะใครบอกว่าแกล้งทำเป็นโง่แล้วหวานมันไม่จำเป็น ท่านผู้นำท่านผู้นำท่านอยู่หรือไม่ มีโจรบุกเข้ามาคืนนี้ท่านผู้นำไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เขามาแล้ว ตอนนี้แหละ ท่านผู้นำ เจ้าปีศาจเป็นเจ้าจริงๆด้วย เยี่ยมมากโม่จือหยานจะพูดอะไรได้อีกครั้งนี้ตำแหน่งของผู้นำกลุ่มพันธมิตรอู่หลินเป็นของข้าในที่สุด โม่จือหยานในฐานะผู้นำพันธมิตรศิลปะการต่อสู้ทำไมเจ้าถึงได้ร่วมมือกับผู้นำนิกายปีศาจทำไมเจ้าไม่ให้คำอธิบายกับทุกคนล่ะ อะไรนะ หยางหยางเจ้ามักจะบอกพี่ชายของเจ้าในจดหมายเสมอว่าผู้คนในกลุ่มพันธมิตรอู่หลินดูแลเจ้าเป็นอย่างดี นี่คือวิธีที่พวกเขาดูแลเจ้างั้นหรือ ชิงหงดึกขนาดนี้เจ้ากำลังทำอะไรกันแน่ เจ้าทำไมเจ้าถึงแกล้งทำเป็นโง่ล่ะเขาคือผู้นำนิกายปีศาจนะ ชิงหงอย่าเสียมารยาท ท่านอาจารย์ชิงหยาง ถ้าอาจารย์ศิษย์คนนี้พบว่าผู้นำนิกายปีศาจแอบเข้าไปในห้องของท่านผู้นำในเวลากลางคืนและจากนั้นพอแค่นี้อาจารย์รู้เรื่องนี้แล้ว ท่านผู้นำนี่คือน่าจะเป็นคนที่ท่านพูดให้ข้าฟัง เออนั่นเขาเอง ยินดีที่ได้พบผู้อาวุโสชิงหยาง ข้าเป็นพี่ชายของหยางหยางนามว่าเจียงอัน หา <laughs> ดูเหมือนกันมาก แต่อารมณ์และลมหายใจภายในนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพวกเขาสองคนดูเหมือนกันมากจริงๆผู้อาวุโสชิงหยางพี่ชายมาหาข้าในครั้งนี้เพราะกลัวว่าข้าจะถูกคนอื่นรังแกอยู่เพียงลำพังแม้ว่าข้าได้บอกในจดหมายไปแล้วว่าผู้นำนิกายทุกคนปฏิบัติต่อข้าเป็นอย่างดีแต่เขาก็ยังคงกังวลอยู่ ใบหน้านี้ยกเว้นฝ่ายใต้ตาที่มุมแทบจะแยกไม่ออกกับผู้นำนิกายปีศาจเลยจริงๆในโลกนี้จะมีคนสองคนที่หน้าเหมือนกันขนาดนี้เชียวหรือ ข้าขอถามเพื่อนตัวน้อยเจ้ามีพี่น้องบ้างหรือไม่ ข้าถูกท่านอาจารย์พาตัวไปตอนที่ข้าอายุได้3 ขวบ และข้าจำได้ว่าข้ามีน้องชายอยู่คนหนึ่ง แต่ข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ต่อมาหยางหยางเขียนจดหมายถึงข้าและบอกข้าว่าผู้นำนิกายปีศาจนั้นคล้ายกับข้ามาก ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจออกมาดู กลั้นหัวเราะไว้ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องโกหกที่อุกอาจเช่นนี้มาก่อนในชีวิตของข้า เจ้าคนโกหก ดังนั้นมันจึงสมเหตุสมผลแล้ว อาจจะมีเสียงฝนแทรกนะคะทุกคน ฝนตกอยู่ ลูกศิษย์ของข้ากระทำการประมาทโดยไม่คิด ข้าขอโทษทั้งสองที่ไม่เคารพแทนเขาด้วย ฉิงหง เจ้าออกไปก่อน ขอรับท่านอาจารย์ พี่ชาย ฉิงหงนั้นเป็นศิษย์ที่น่าภาคภูมิใจของพวกอาวุโสชิงหยาง และเขาก็เป็นห่วงข้าเช่นกัน ดังนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เฮ้อ ไม่มีปัญหา ตอนนี้หยางหยางก็พูดแล้ว ข้าจะไม่ยุ่งกับเขาอีกต่อไป ข้ารู้ว่าผู้นำนิกายชิงหยางยังคงสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของข้า ทำไมพวกอาวุโสจึงไม่มาตรวจดูด้วยตัวเองว่าหยางหยางและข้าอยู่ภายใต้การฝึกฝนอาจารย์คนเดียวกันหรือไม่ นั่นจะทำให้ท่านผู้นำและท่านต้องขุ่นเคืองแล้ว ชีพจรและพลังภายในนี้มีต้นกำเนิดเดียวกัน และเกือบจะเหมือนกันทุกประการ พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาหลายปีแล้ว และไม่สามารถปลอมแปลงได้ อย่างไรก็ตาม เดิมทีข้าคิดว่าความแข็งแกร่งภายในของผู้นำโม่นั้นอยู่ยงคงกระพัน แต่เมื่อดูที่ทักษะของพี่ชายของเขาแล้วข้าเกรงว่าเขาได้เข้าสู่อาณาจักรที่ไม่มีใครเข้าได้แล้ว พวกท่านทั้งสองมาจากสำนักเดียวกันจริงๆ และฐานการบ่มเพาะที่ลึกซึ้งเช่นนี้ทำให้ข้าชื่นชมจริงๆ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ดังนั้นข้าจะไม่รบกวนการพักผ่อนของพวกท่านทั้งสองแล้วขอตัวลาก่อน พวกอาวุโสเดินช้าๆนะขอรับ ท่านอาจารย์ ท่านคงไม่เชื่อเรื่องไร้สาระของผู้ชายคนนั้นจริงๆหรอกใช่หรือไม่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเป็นผู้นำนิกายปีศาจจริงๆ หากเจียนอันเป็นผู้นำนิกายปีศาจจริงๆ ท่านผู้นำโม่อาจถูกหลอกเช่นกัน เราต้องให้เขาเห็นความจริงให้เร็วที่สุด ในอูหลินมีชื่อเสียงในเรื่องสมมาตรฐาน พี่ชาย แม้ว่าเราจะผ่านการทดสอบของผู้อาวุโสชิงหยางแล้วก็ตาม วันถัดไป แต่ข้าไม่คิดว่าผู้นำอีกสองคนจะเชื่อท่านง่ายๆ และคิดว่าพวกเขาอาจจะทดสอบท่านต่อไปก็ได้ ตามธรรมชาติของพวกเขา แต่ข้ามีวิธีจัดการกับมันอยู่แล้ว มัดผมแบบนี้ดูสวยมากจริงๆ หยางหยางก็ดูสวยเหมือนกัน แต่ฉันกำลังชมตัวเองอยู่นะ ว่าฉันหวีผมเก่งแค่ไหน แต่เขาบอกว่าฉันสวย ฉันก็เลยต้องรับมันไว้ ฉันเห็นว่านายมีความสุขมากโฮสและนายก็ไม่ลังเลเลย หยางหยางข้าจะหวีผมให้เจ้าด้วย ไม่เป็นไรข้าหวีผมแล้ว อย่ามายุ่งกับทรงผมที่ฉันดูแลอย่างระมัดระวังสิ อยากขยับแค่ให้พี่ชายลองดู ก็ได้ขอรับ ระบบดูผมของฉันสิว่ายังอยู่ดีหรือเปล่า ฉันไม่อยากเห็นตัวเองหัวล้าน นายกล้าถามคำถามที่โหดร้ายแบบนี้กับระบบที่แข็งแกร่งได้ยังไง เหอดูเหมือนจะไม่มีผมขาดออกมาเลยนะ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ พี่ชายข้าเคยหวีผมของท่านมาก่อน ท่านไปเรียนหวีผมเองตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะพี่ชายต้องการหวีผมของหยางหยางไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าข้าต้องฝึกฝนมาอย่างหนักอยู่แล้ว ท่านฝึกกับใครบ้าง โอ้ เริ่มอิจฉาอีกแล้ว ในโลกนี้มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่สามารถขอให้ข้าหวีผมให้ได้ เพื่อการฝึกฝนข้าทำผมให้ลูกน้องหลายคนเลย อย่าหนีนะ ให้ข้ายืมผมของเจ้าซะ ช่วยด้วย ท่านผู้นำกำลังทำอะไรอยู่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขากำลังฝึกวิชาใหม่อยู่ เมื่อไม่นานมานี้หัวร้อนกำลังเป็นที่นิยมในหมู่พวกเราใช่หรือไม่ <laughs> ท่านทำถูกแล้ว ถูกต้องเลย ท้ายที่สุดแล้วข้าหวีผมให้พี่ชายของข้าเท่านั้น ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วพี่ชายก็สามารถหวีผมให้ข้าคนเดียวได้เท่านั้นนะ ปิ่นปักผมนี้และอันที่อยู่บนหัวของข้าเป็นคู่กัน ตั้งแต่การเลือกวัสดุไปจนถึงการแกะสลักข้าทำเองทุกอย่างเลย หยางหยางให้พี่ชายของเจ้าใส่มันให้เจ้าได้หรือไม่ ว่ากันว่าตราบใดที่เขามัดผมให้ใครสักคนที่เขารัก ข้าจะสามารถรักษาหัวใจของเขาไว้ได้ตลอดไป แม้ข้าจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ข้าก็ยังอดไม่ได้ที่จะทำมัน ข้าแค่กลัวที่จะสูญเสียเจ้าไปหยางหยาง เจียนอัน ฝาแฝด พี่น้อง มันปลอมเกินไป ชิงหยาง เชื่อคำพูดแบบนี้ได้อย่างไร มาดูกันว่าข้าจะทำให้เขาเปิดเผยท่าแท้ของเขาได้หรือไม่ เขาออกมาแล้ว เจ้าปีศาจรับนี่ไปซะ ฮะ ช่างเป็นพลังภายในที่แข็งแกร่งจริงๆ ผู้อาวุโสเจ้ากัง ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เอ๊ะ ข้าได้ยินมาว่ามีคนเห็นผู้นำนิกายปีศาจในบ้านของท่านผู้นำพันธมิตร ข้าก็เลยมาดูนะ <laughs> ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด เนื่องจากเป็นการเข้าใจผิดก็ช่างเถอะ ข้าจะพาพี่ชายไปทานอาหารเช้าแล้ว หากพวกอาวุโสเจ้ากังยังคงมีคำถามอะไร ท่านก็สามารถไปถามพวกอาวุโสชิงหยางได้ แน่นอน อย่างที่ข้าบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเจ้าไม่สามารถทดสอบปัญหาได้ แม้ว่าเจ้าจะลองดูก็ตาม มันไม่ควรเป็นเช่นนั้น เหตุผลที่ว่าปฏิกิริยาในตอนที่ลอบโจมตีนั้นเป็นสิ่งที่เปิดเผยท่าแท้ของคนมากที่สุดแล้ว ออร่าของเขาแตกต่างจากผู้นำนิกายปีศาจมากใช่หรือไม่ ไม่ เขาปรากฏตัวอย่างกระทันหัน และข้ายังคงกำจัดความสงสัยในใจไม่ได้เลย ชิงหยาง ทำไมเราไม่แยกทั้งสองออกและถามคำถามพวกเขาเพื่อดูว่ามีอะไรแตกต่างกันหรือเปล่า นี่ ท่านเจียงอัน ทำไมท่านผู้นำไม่เคยเอ่ยถึงผู้เป็นพี่ชายของเขากับเรามาก่อนเลย ท่านผู้นำ ทำไมท่านไม่เคยบอกว่าท่านมีพี่ชายมาก่อนเลย